สวัสดีครับพี่ช็อกโก้นะครับวันนี้มาเจอกับพี่ช็อกโก้กันอีกเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าสกุชชี่นะครับถ้าใครยังไม่ได้ไปดูตอนก่อนนะครับต้องรีบไปดูกันนะครับพิมพ์เลยนะคะพิมพ์คำว่าเรื่องเล่าสกุชชี่ใน YouTube น้องๆก็จะเจอกับพี่ช็อกโก้นะครับพี่ช็อกโก้จะมาเจอกับน้องๆทุกวันพุธและวันเสาร์ในช่อง StampBrand Kids นะครับแล้ววันนี้พี่ช็อกโก้ก็จะมาตามคำเรียกร้องนะครับเนื่องจากว่ามีน้องๆหลายคนทักเข้ามาใน Instagram ของพี่แสตมป์แล้วก็ทักมาใน YouTube คอมเมนต์มาบ้างนะครับอยากให้พี่ช็อกโก้นั้นเล่าเรื่องราวของเจ้าช็อกโก้ชิปซึ่งเป็นสกุชชี่แบรนด์ของยูดีมที่พี่แสตมป์เป็นคนทำนะครับและแล้ววันนี้เราจะพาน้องๆมารู้จักกับเจ้าช็อกโก้ชิปทั้ง3สีมาดูกันว่าพวกเขามีความเป็นมากันยังไงกว่าจะกลายมาเป็นสกุชชี่ให้น้องๆได้บีบเล่นกันนะฮะถ้าพร้อมแล้วไปฟังเรื่องเล่าเจ้าช็อกโก้ชิปทั้ง3ตัวเลยครับ เดิมทีนะครับก่อนที่จะเป็นเจ้าช็อกโก้ชิปทั้ง3สีอย่างที่เห็นกันในปัจจุบันนั้นเมื่อก่อนนั้นมันก็เป็นแค่เจ้าแกะ3พี่น้องธรรมดาที่อาศัยอยู่บนเกาะชิปปี้แลนด์ซึ่งก่อนเนี้ยเต็มไปด้วยฝูงแกะมากมายมหาศาล และแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเจ้าแกะตัวพี่ได้ชวนน้องแกะทั้งสองตัวนั้นไปเดินเล่นกันตามปกติ ทั้งสามเดินเล่นไปเรื่อยๆชมนกชมไม้จนไปพบกับปากถ้ำแห่งหนึ่งด้วยความที่ทั้งสามนั้นอยากรู้อยากเห็นเป็นอย่างมากจึงได้เดินเข้าไปในถ้ำแล้วก็เดินทะลุออกมา ทั้งสามได้พบกับดินแดนที่สุดมหัศจรรย์กับทุ่งหญ้าแห่งขนมหวานหลากหลายชนิดสุดลูกหูลูกตามองไปกว้างไกลซะเหลือเกินมีแต่ขนมหวาน แกะทั้งสามดีใจเป็นอย่างมากโดยตัวพี่รีบวิ่งเข้าไปหาช็อกโกแลตอันแสนโอชะและได้กินมันอย่างอร็ดอร่อย ส่วนตัวที่สองเมื่อเห็นเค้กสีชมพูของหวานสีชมพูก็รีบวิ่งเข้าไปกินแล้วก็ตามด้วยตัวที่สามที่ชอบบลูเบอร์รี่เป็นพิเศษจึงวิ่งเข้าไปหากินเค้กบลูเบอร์รี่พายบลูเบอร์รี่แล้วก็สิ่งที่เป็นบลูเบอร์รี่ต่างๆทั้งสามนั้นกินกันอย่างอร็ดอร่อยอยู่บนเกาะแห่งขนมหวานโดยที่พวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขาจะต้องเจอกับอะไร เวลาผ่านไปสักไม่นานเท่าไหร่ตัวของพวกเขาทั้งสามตัวก็ค่อยๆเปลี่ยนสีมีไอติมงอกที่หัวออกมาเป็นสีๆ และเวลาผ่านไปนั้นพวกเขาไม่รู้เลยว่าพวกเขาเปลี่ยนไปพวกเขาได้เดินทางกลับไปยังปากถ้ำที่จะกลับไปยังเกาะชิปปี้แลนด์แต่พวกเขาไม่พบทางออก พวกเขาก็ต้องติดอยู่ในเกาะแห่งขนมหวานนี้เป็นเวลานานเกือบ 2-3 ชั่วโมงแกะทั้งสามเดินหาทางออกจนหมดแรงจนล้มพับไป ทันใดนั้นนางฟ้าได้ปรากฏตัวออกมาต่อหน้าพวกเขาและได้บอกเจ้าแกะว่า ดินแดนนี้เป็นดินแดนที่พวกข้าช่วยกันสร้างขึ้นมาพวกเจ้าเข้ามาทำลายมากัดกินโดยที่พวกเจ้าไม่ขออนุญาตรู้ไหมมันผิด และนางฟ้าก็ได้ยื่นกระจกไปให้เจ้าแกะทั้ง3ตัวส่องใบหน้าของตัวเองที่เปลี่ยนไป เจ้าแกะตกใจเป็นอย่างมากที่ใบหน้ารูปลักษณ์ของตัวเองเปลี่ยนไป ตัวพี่เปลี่ยนไปเป็นแกะช็อกโกแลต ซึ่งมีหัวเป็นช็อกโกแลต กลิ่นเป็นช็อกโกแลต โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลย ส่วนตัวที่2นั้น รูปร่างกลายเป็นสีชมพูทั้งตัว มีไอติมเป็นโคนสีรุ้งทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมาก และแล้วตัวที่3เขาก็ตกใจของเขาเป็นอย่างมาก เพราะว่าตัวเขากลายเป็นสีเหมือนบลูเบอร์รี่ กลิ่นเป็นบลูเบอร์รี่ หัวเป็นไอศครีมขึ้นมีบลูเบอร์รี่ไหลออกมา เขาตกใจเป็นอย่างมาก และได้สอบถามนางฟ้าว่าพวกเขาจะทำยังไงดี พวกเขาไม่อยากเป็นแบบนี้ นางฟ้าจึงนั่งครุ่นคิดหาวิธีทาง และในที่สุดก็คิดออกนางฟ้าจึงบอกว่ามีเพียงวิธีเดียวก็คือให้พวกเจ้าไปสร้างความสุขให้กับเด็กๆทั่วโลก แกะทั้ง3ตัวมองหน้ากันไปมา เราต้องทำยังไงล่ะ นางฟ้าบอกว่าง่ายๆข้าจะเสกเจ้าไปเป็นของเล่นชนิดหนึ่ง ให้เด็กๆได้เอาไปเล่นไปกอดไปบีบ ทันใดนั้นนางฟ้าจึงเสกเจ้าแกะทั้ง3ตัวกลายเป็นช็อกโกชิพ และก็พาเจ้าแกะทั้ง3ตัวส่งเข้าสู่โรงงานยูดรีมเพื่อผลิตกลายเป็นของเล่นต่างๆ เพื่อสร้างความสุขให้กับเด็กๆทั่วโลกตลอดไป เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องของเจ้าช็อกโกชิพทั้ง3ตัวนะครับน้องๆนะครับอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับกับการที่ไปขโมยกินขโมยอะไรโดยที่ไม่ขออนุญาตคนอื่นก่อนเป็นสิ่งไม่ดีเลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ช็อกโก้ลาไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อยากให้พี่ช็อกโก้เล่าเรื่องอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวพี่ช็อกโก้และพี่แสตมป์จะมาคัดเรื่องมาเล่าให้น้องๆฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย